ครับสวัสดีครับวันนี้ผมไอ้คำแลนมาแนะนำสูตรไล่แมลงนะครับเป็นสูตรพื้นบ้านที่เราทำกันมานานแล้วฮะก็ ก็จะมาแนะนำวิธีการทำง่ายๆกันนะครับก็ส่วนผสมง่ายๆครับมีเหล้าขาวมี น้ำส้มสายชูมียาฉุนหรือว่ายาเส้นนะครับที่ที่เราซื้อจากท้องตลาดทั่วไปก็ซื้อประมาณสัก สองถุงสองก้อนนะครับก้อนประมาณสักสองขีดแล้วก็ผงพะโล้ที่เราใช้ทำอาหารกันนะครับทำง่ายๆครับคือสูตรนี้เราจะทำคือเป็นสูตรเร่งด่วนก็คือแค่ทำไว้คืนนี้จะสามารถใช้ได้เลยครับเพราะว่า แมลงเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องจัดการให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยครับเราจะทำคือ ก็โหลเล็กๆหรือว่าเป็นถังอะไรก็ได้ครับที่เราอยู่ที่บ้านเราครับที่มีเป็นถังถังธรรมดาก็ได้ครับอันนี้ผมจะซื้อมาง่ายๆนะครับก็คือส่วนผสมผมจะใช้เหล้าขาวขวดหนึ่งเลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสว่าจะเป็นเหล้าขาวจากโรงหรืออะไรนะครับเป็นเหล้าต้มก็ได้ครับขอให้มีแอลกอฮอล์นะครับส่วนส่วนเหล้าต้มผมไม่แนะนำเพราะเพราะว่ามัน ไม่ผ่านโรงที่แบบแอลกอฮอล์มันจะเยอะเกินไปนะครับคือถ้าเยอะเกินไปส่วนผสมนี้มันจะต้องเพิ่มขึ้นเพราะนั้นผมจะให้ใช้แค่ประมาณ ขวดเนี่ยครับขวดหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ ก็คือวิธีใช้ก็คือผมจะเหล้าขาวลงไปเลยครับขวดหนึ่ง นะครับ ก็คือเสร็จปุ๊บแล้วก็น้ำส้มสายชูใส่คือสูตรเนี้ยเราสามารถใช้ได้พรุ่งนี้ครับก็นับไปประมาณหนึ่งคืนนะครับถ้าทำตอนเย็นก็ตอนตอนเช้าสามารถใช้ได้เลยคือสูตรเนี้ยผมแนะนำให้ใช้ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับคือถ้าอย่างนั้นอ่ะผมให้ใช้ประมาณช่วงก่อนตะวันขึ้นนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็ก่อนตะวันตกดินนะครับมันจะเป็นช่วงที่แมลงเขาออกมาหากินนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการพ่นเพราะว่าของเรามันเป็นสูตรไล่แมลงไม่ใช่สูตรฆ่าแมลงนะครับถ้าเป็นพวกสารเคมีทั่วไปเขาสามารถพ่นตอนกลางวันได้แต่ตัวเนี้ยพ่นคือตอนเช้าและตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ
Okay.
จากนั้นก็จะเป็นผงพะโล้ครับผงพะโล้ซื้อมาจากทั่วไปครับใส่ถุงหนึ่งเลยครับผสมละลายน้ำให้ ให้ละลายน้ำให้ดีที่สุดครับ จากนั้นก็เป็นยายาฉุนหรือยาเส้นของเราครับคือตัวเนี้ยมันจะเป็นสรรพคุณในการทำให้มันมีกลิ่นนะครับพวกเนี้ย แอลกอฮอล์ครับกับ กับ ตัวน้ำส้มสายชูมันจะเป็นช่วยสมานแผลพวก ที่โดนแมลงกัดแทะด้วยครับจะเป็นผลดีกับพืชด้วยนะครับส่วนยาเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นเป็นเป็นไล่แมลงโดยเฉพาะครับเพราะว่ากลิ่นมันจะทำให้ฉุนมากครับ พวกแมลงต่างๆมันจะเจอแล้วก็สัมผัสกับร่างกายมันมันจะไม่สามารถที่จะ กินได้ครับพืช ก็ง่ายๆครับมือเลยครับลุยเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสมันครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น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 ออร์แกนิกอินทรีย์ทั่วไปเส้นนี้ไม่มีมันผิดตรงไหนหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถหาซื้อได้จากที่เป็นอินทรีย์เลยหรือว่าทำเองได้ครับแต่ถ้าใครมีที่เขาปลูกอยู่แล้วปลูกเองก็เป็นผลดีที่สุดครับเพราะว่าอินทรีย์ทั่วไปไม่ใช้สารมันต้องเป็นปลูกเองครับส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีนะครับในการผสมก็ใช้มือคนเลยครับแบบเนี้ยทิ้งไว้หนึ่งคืนปิดฝาไว้โดยไม่ต้องปิดแน่นนะครับเพราะว่ามันจะมีแก๊สออกมาก็ปิดให้พออยู่ ตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนในที่ร่มนะครับไม่ต้องโดนแดดจากนั้นพรุ่งนี้เช้าครับส่วนผสมการใช้ครับคือเราจะใช้อย่างเช่นนาข้าวเราจะใช้ก็คือ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรน้ำยี่สิบลิตรก็ได้ประมาณเกือบเกือบไร่หนึ่งในการพ่นนะครับส่วนพวกไม้ดอกประดับต่างๆครับสามารถใช้ฉีดพ่นได้ใส่พวกฟ็อกซี่ก็ได้ที่ฉีดแคคตัสต่างๆพวกไม้ดอกต่างๆอย่างเช่นพวกกล้วยไม้ต่างๆสามารถพ่นได้ครับไล่แมลงได้วิธีฉีดพ่นแนะนำนิดนึงก็คือ ปกติถ้าฉีดเป็นพวกเคมีครับเราจะฉีดโดยตรงลงแบบนี้เลยคือคว่ำคว่ำหัวฉีดลงเลยเพราะว่าตัวเคมี มันมันมันละอองมันจะเยอะกว่าแล้วก็ฤทธิ์มันออกแรงได้เยอะกว่าแต่ตัวตัวอินทรีย์ผมแนะนำคือ ถ้าเป็นไปได้ครับ ให้หงาย ให้หงายหัวฉีดด้วยครับอย่างเช่นว่าฉีดข้างบนแล้วก็หงายด้วยนะครับแต่ทุกวันเนี้ย นาข้าวอ่ะถ้าถ้าเป็นโดรนพ่นนะครับก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่า ลมจากโดรนมันสามารถที่ทำให้ใบข้าวมันมันมันสะบัดมันได้แล้วก็สามารถที่จะถึงตัวแมลงไปถูกตัวแมลงได้นะครับเพราะนั้นตัวเนี้ยมันจะออกฤทธิ์ออกผลได้ทันทีโดนตัวแมลงโดยตรงกรณีที่ไม่โดนตัวครับมันจะเป็นแบบว่าเคลือบใบของพืชที่เราเราฉีดพ่นนะครับตัวเนี้ยเวลาแมลงมันมามันจะได้กลิ่นของยาฉุนมันก็จะไม่กินนะครับแนะนำให้ใช้ตอนเย็นกับตอนเช้าครับก่อนตะวันขึ้นกับตะวันตกดินอันนี้เป็นสูตรง่ายๆครับสูตรไล่แมลงนะครับ
Okay.
ขอบคุณครับ